คุณไชยชนกชิดชอบนะครับ อันนี้ในฐานะที่เป็นสสบุรีรัมย์แล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยลุกขึ้นอภิปรายเรื่องงบประมาณเหมือนกันนะครับ
ภูมิใจไทย เวลา คุยกับผมด้วยความรักและด้วยความ
ก็พูดอยู่หลายเรื่องเหมือนกันแล้วก็
วันนั้นท่านยังไม่
มีส่วนหนึ่งที่พูดเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาพิบัติภัยทางธรรมชาตินะครับ
เงินเจ็ดไปในการ ท่านฟังทั้งหมด
ภัยธรรมชาติไม่มีเลือกข้างไม่มีดี ไม่มีชั่วไม่มีคอร์รัปชันไม่มีแดงส้มน้ำเงิน
เป็นไปได้
มีแต่เกิดขึ้นเราต้องเปิดใจ
ส่ง
รับฟังธรรมชาติและปรับตัวให้อยู่ให้ได้โอ้โหดอกแรกนะฮะ
ในวันที่สิบห้า หน่วยงานภายใต้การดูแลของท่านอนุทิน
หลังจากนั้นก็ยังพูดอีกหลายเรื่องนะครับ
ผมอยากจะฝากกำลัง
แล้วก็ย้ำเนี่ยนะฮะช่วงหนึ่งก็บอกว่าอยากจะฝาก
ใน
กำลังใจถึงนายกแพทองธารในฐานะนักการเมือง Gen Y ด้วยความเห็นใจ
ผมเอง
เพราะตนเป็นคนที่ทั้งสังคม
เพื่อน
สสและครอบครัวเข้าใจผิดมาหลายรอบ
หลายๆรอบ
ตนเห็นใจที่วันนี้สังคมหลายส่วน
ครับในวัน สังคมหลายๆส่วน
ผูกอยู่กับ
ถูกการ
ในตำแหน่งที่ต้องรับผิดชอบสูงสุดของประเทศของนายกและครอบครัวไปกับภัยพิบัติ
หน้าที่ และ ไปกับ
เหรียญมีสองด้านเสมอ
แต่ผม
ถ้าท่านเลือกทางเดินเอง
ว่าเรียน
เสมอสิ่งที่
เสมอ
ผมเห็นไม่ใช่หายนะ แต่มันคือโชคชะตา
สิ่งที่
เมื่อช่วงสึนามิรัฐบาลคุณทักษิณ
ครับ
ก็ได้ตระหนักถึงงบส่วนกลาง
สิ่งที่ผม
ที่ต้องเอาลงมามากขึ้นภายใต้
ประวัติศาสตร์
การบริหารจัดการประเทศของคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังมีงบกลางมากมายช่วยเยียวยา
แล้ว
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะฝากถึงรัฐบาลว่า
จะเลือก
ช่วยเตรียมงบกลางแล้วก็คำนึงถึงพิบัติภัยด้วย
และสมาชิกพรรค ไทยนำโดย
นะครับคำนึงถึงพิบัติภัยด้วย
พูดได้
อันนี้ก็เป็นการอภิปรายของคุณ
วันนี้
ไชยชนกชิดชอบนะครับ
ทุก